Honda Civic หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo ปี สองพันยี่สิบ ถูกที่สุดในประเทศไทย หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ไม่ดาวไม่ค้ำรายได้เกิน สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป สลิปคาร์บอนทักข้อความมา สลิปอีเมลทักข้อความมา ผ่อนบ้านอยู่ทักข้อความมา ภาระเยอะทักข้อความมา มีดาวทักข้อความมา ทุกอาชีพที่ทำงานอยู่จริงและไม่ติดแบล็คลิสต์ทักข้อความมา ขอแค่รายได้เกิน สองหมื่นสามพัน บาท ถ้าทักความข้อความไม่เป็นพิมพ์สนใจมาใต้คอมเมนต์ หรือฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ ตัว กับตัวนี้ Honda Civic หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส Turbo พี่ไฟหน้าก็กินแล้ว ตัดหมอก ล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กห้าก้านดิสเบรกสี่ล้อ ยางกูดเยียร์ปีใหม่นะครับ มีเลนวอชฝั่งซ้ายให้นะครับ มีไฟเลี้ยวให้นะครับ ตัวท็อปแล้ว ตะเข็บข้างเดิม เนวงเนวิมีให้ครบหมดนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหนังดำด้ายแดง โคตรสวยเลย สวยจัด นี่ครับ ตะเข็บข้างเดิมนะครับ วางคาร์ซีทได้สองที่นะครับ ล้อแม็กห้าก้านดิสเบรกสี่ล้อไม่ต้องแต่งแล้วคันนี้ ลุยได้เลย อาร์ เอส Turbo พร้อมแล้วนะครับ นี่ท้ายหลังเดิมครับนี่นะครับ อาร์แท้หลังเดิม ไม่เดิมไม่ขายเซ็นเซอร์หลังอีกสองจุด มีกล้องถอยแล้วแถมเซ็นเซอร์ได้ มีปีกให้นะครับ ถ้าไม่ปีกไม่ใช่ตัวท็อปนะครับ นี่ครับ ล้อแม็กสี่ล้อ นี่ครับ เอาไปส่งลูกส่งหลานได้ วางคาร์ซีทได้สองที่ โอ้ยสุดจัด สุดจัดจริงๆคันนี้นะครับ ไมล์แสนเดียว นี่ครับตะเข็บข้างเดิมนะครับ ไมล์หนึ่งแสนโล นี่ครับ ไมล์หนึ่งแสนโลนะครับ ไมล์แสนโลเบาะไฟฟ้าคู่หน้า cruise control พวงมาลัย multifunction ครบหมดแล้ว สบายใจได้ รถสวย รถแท้ รถเดิม บอกต่อเลยพี่น้อง รถหน้าขวาเดิม ซ้ายเดิมจ้ะ ไล่ห้องเครื่องช้าๆชัดๆไป หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท ตลอดสัญญาแจ้งให้ทราบแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจกับโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซ่อมให้ฟรีอีกสองปี สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการ ทั่วประเทศไทย ฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่สองปีเต็ม และไม่ต้องกลับมาหาผมที่กรุงเทพมหานคร ฟรีค่าจัด ค่าโอน ค่าดำเนินการ ออกรถศูนย์บาท ตังค์ไม่ต้อง รับประกันไม่มีชนหนัก ตัดต่อ พลิกคว่ำจมน้ำ รถยนต์สูญหาย โอนเล่มไม่ได้ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวน ส่งฟรีทั่วประเทศไทย จัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมครับพี่ ซื้อสดไม่เก็บแบบไป test drive กันมา มาไป test drive กัน จรวดทางเรียบอยู่แล้ว อาร์ เอส Turbo อึบอ่าไม่แสนโลนะครับไม่แสนโล cruise control พวงมาลัย multifunction แอร์เย็นเพลงเพราะ ร้อนเปิดแอร์หน่อย มี paddle shift ด้านหลังให้นะมีเบรกโฮมีมีเบรกไฟฟ้าแล้วก็มี Econ Mode นะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ไป เล้าใจพอไหมราคาแบบนี้ อุ้ย อุ้ย รถพุ่งพี่ โหมีมีระบบแจ้งเตือนด้วยว่าคนข้ามถนนอะ รถแม่งพุ่งอะ โอ้โห แน่นจัดเลย โอ้โห โล่งๆแบบนี้เดี๋ยวกดให้ดู เดี๋ยวกดให้ดูพี่จะได้สบายใจว่า รถแรงไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ไหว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  เบรกก่อนดีกว่าโอ้รถพุ่งจัดเลยอ่ะ จรวดทางเรียบของจริงพี่ตัวนี้โอ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่องเลย โอ้เอาเรื่องจัดเลย หกหกเก้านี่แล้วดูไฟไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวที่ผมเคยโชว์ นะ นี่ครับไฟเลนเลนวอลฝั่งซ้าย เวลาเราเลี้ยวไปมอไซค์มามามากินเราไม่ได้แล้วคันนี้เห็นไหม รู้หมดแล้วอยู่มาใครมารู้หมดแล้ว พอเลี้ยวเสร็จปุ๊บมันก็คืนให้นะ ดีมากเลยเลนวอชฝั่งซ้ายเนี่ย โอ้โห มาเอาเธอพี่ซีวิก จะโหลดทางเรียบของแท้ จะโหลดทางเรียบของแท้ นะครับ ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็ไม่ยากครับก็ทักแชทข้อความมาได้เหมือนเดิมนะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับหกหกเก้านะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวารันตีเครื่องเกียร์ให้สองปีสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการทั่วประเทศไทยนะครับฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับถ้าใครสนใจก็ทักข้อความมาหรือว่าพิมพ์สนใจมาก็ได้นะครับถ้าเกิดทักไม่รู้จะทักข้อความยังไงก็พิมพ์สนใจมาหรือว่าเอ่อ ไอเนี่ยเขาเรียกว่านะโทรเบอร์โทรศัพท์หาผมศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สี่ หก สี่ตัวนะครับอย่าเพิ่งไปออกรถยนต์มือสองกับใครถ้ายังไม่ดูผมพี่เสือ TigerUsedCars เรื่องรถไว้ใจพี่เสือครับ